สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้มาพบพ้อกับน้องเปรมคือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้ไปตายทางใด หาได้แนวมากินคือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้ได้ส้มตีนงัวครับพี่น้อง กับส้มปลาน้อยครับ ผักแกล้มก็สิมีผักกาดหิน บักแตงเคิ่งหน่วยพี่น้อง มีตีนไก่แถมมาพร้อมเลยครับพี่น้อง เอา ก่อนที่รับประทานอาหารก็ขออนุญาตแก้คาวก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ เอา มันเป็นความชอบส่วนตัวเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่แนะนำให้ทำตามเด้อครับ เพื่อนี่รับประทานอาหารแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มา กินข้าวก่อน นั่งนี่
โทรศัพท์ปลาวาฬ
โทรศัพท์ปลาวาฬอยู่ไหนล่ะ
ต้นอะไรเนี่ย ต้นเนี่ย นี่ต้นอะไรเนี่ย มา เปี้ยว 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 เปี้ยว
แซ่บครับพี่น้อง ส้มปลาน้อยคือเก่าพี่น้อง มักครับ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตใส่เป็นโตเลยนะครับพี่น้องเด้อ ไว้ได้เข้าแบบนี้ละ บักพริกนี่แม่เฒ่าปลูกไว้กินนำบ่ทันพี่น้อง เอ้ย บ่แม่น ใหญ่นำบ่ทันไหม เอาเด้อพี่น้อง มากินนำกันนะครับ อย่าว่าบ่เอิ้นเด้
ไม่เป็นไรลูก ได้หมาเหรอ
อะไร อะไรเนี่ย หอยอะไร
ลืมสอนพี่น้องมันแล้วสอน
เนี่ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะ มันไม่ใช่หอยทากแล้วอ่ะ เนี่ย
ปกติหัวมันนี่ก็ใส่ด้วยได้พี่น้องนี่ แต่ว่ามื้อนี้ว่าเอาแล้วครับ ใส่เป็นตัวเลย
แม่โทรศัพท์ประมาณเนี่ย
โทรศัพท์ปาวานไม่ใช่สายแบบให้อยู่ห้องยายเดี๋ยวอาบน้ำก่อนค่อยดู มาเดินมานี่กับแม่ก่อนใส่รองเท้า
ใช่ไหม
มีกลางเลยพี่น้องนี่มันบ่มี
เพราะมันไม่มีด้านเลย
แต่ว่ากลางมันพลอยพี่น้อง กลางแทบจะบ่ได้ยำบ่ถือเลยล่ะ
ทำไมเนี่ย
นะครับ สดเอาเลยได้บาทนี่
เพราะถ้ามันเผ็ด ให้มันไม่มีด้าน
มาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่เอิ้นนี่ กินแนวแซ่บผู้บ่เอิ้นแนวนี่ว่า หัว บ่เอิ้นแนวไหน เอิ้นหยังคือเก่าน่ะ แย่งตีนไก่ลูกสาวมาหนึ่งพี่น้อง แก้เผ็ด
โอ้ย เดี๋ยวไปทางนี้ เดี๋ยวไปทางนี้
ส้มปลาน้อยซื้อมาแต่ตลาดหัวเรือได้พี่น้องเนี่ย อุบลราชธานี แซ่บคัก ก้างมันบ่มีก้างนี่ครับ
ปิดประตูหลังบ้านยัง
ยำกินก็ได้ บ่เป็นหยัง อ่อนดีครับ แต่ว่าพริกให้เขาเผ็ดคักเลย แต่เขาว่าพริกอ่อนบ่เนาะ แต่ก็ แซ่บ ติดใจพี่น้อง